ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ ไม่รู้ต้องนานแค่ไหน แต่ฉันก็ยังจะรักทุกลมหายใจ ไม่ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะร้ายจะดีแค่ไหน ต้องเจอกี่ปัญหามากมายเท่าไร ก็จะพร้อมฉันยอมเริ่มใหม่ อาจยังไม่ดีพอ เราอาจยังไม่เคยได้อย่างใจ อาจยังไม่มีอะไรที่แน่นอน
สวัสดี
สวัสดี โมกับแนทเนาะ
โมกับแนท
วันนี้
วันนี้พวกเราจะมา happy
เป็นวันดีก่อนเป็นวันดี
วันนี้เป็นวันดี
พวกเราจะมา happy
birthday
to you
แนทกับโม
เออ
เออ
อ่ะ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกว่า ขอให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จในชีวิต เนาะ
ใช่ รวยรวยสวยสวยๆเก่งๆ
เออเฮงเฮง <laughs>
มีความสุขตลอดปีตลอดไป
จ้า bye bye นี่เราส่งน้องหมีไปหานะโอ้
<laughs> บ๊ายบาย
สุขสันต์วันเกิดนะโมกับแนทก็ขอให้โมกับแนทมีความสุขมากๆนะ สุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะอ่ะร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง สุดดวงใจฉันห่วงใยฉันห่วงใยพิเศษใส่ใจมากกว่าใครที่ไหนเลย จะดูแลเป็นอย่างดีอย่างที่ไม่ต้องเอ่ยจะรักเลย ก็เพราะว่าเธอพิเศษเหลือเกิน Happy Birthday นะ โมกับแนทมีความสุขมากๆนะคิดถึง
เฮ้ อะไรนี่เราจะมาทำอะไรเนี่ยฮะ
เหนื่อยมากเลยเนี่ยกว่าเราจะได้วิ่งมาถ่ายด้วยกัน
ไม่รู้เหนื่อยมา ก
<laughs> ตอนนี้แดดแสบตามากนะคะ แล้วก็คนที่เป็นคนถือกล้องแล้วเซลฟี่หน้าอ้วนมาก
เอ้ย เราต้องดูลาดเราไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
มารยาทเรียบร้อยมาก
เดี๋ยวอีโมมา เฮ้ยมันอ้วน
คืออะไรอวยพรสิอวยพรอ่ะร้องเพลงก่อนดีกว่า
โอเคนะคะร้องเพลง
สามสี่ Happy birthday to you ไม่เอา
Happy birthday
พี่ยางพร้อมยัง
โอเค เอ่อ เมื่อกี้อยากจะพูดว่าอะไรนะ เมื่อกี้บทตามเมื่อกี้ไง <laughs> คือบทพูดว่าอะไรนะจำไม่ได้
ว่าโมกับนั้นไม่ต้องเสียใจที่เราไม่ได้มารวมกัน
อ่าฮะ อ่า
พูดถือให้
นี่เราก็รวมกันในจอนี่ไง
เออ โอเคดีมาก ก้มดีไหมก้ม
อ้ออวยพรนี่อวยพรเนี่ยเรากว่าจะได้มาพูดอย่างนี้นี่
โอเคนะคะก่อนที่เราจะอวยพรหรืออะไรเราต้องโชว์พลังเสียงนะคะ ของเอ่อ
คือเราจะร้องโอเปร่าเหรอ
ดู ดูดู
ซาซา
ซาซ่านะคะ โอเค
แบบนี้ฉันยังไม่มองใคร
เหรอ
แบบนี้กำลังสบาย
อายเขาไหมเนี่ย
เหรอ เอออายเขาคือตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะคะไม่รู้ว่า
พอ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  พอพอพอ
หน้าต่างเขาจะมีใครมาฟัง
มีมีมีเขาถ่ายเอกสารอยู่
โอเคโอเคเราจะเริ่ม แฮป
แฮปแฮป
แฮปแฮปแฮปเสียงแหบค่ะ
แฮป แฮ ป
สามสี่
สามสี่ Happy birthday to you
Happy birthday Happy
Happy birthday to you ชูสองนิ้วทำไม
Happy
Day Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ยทำไมร้องเพราะข้นาดนี้อ่ะ
เย อื ม โอเคค่ะ Happy birthday อีโมนะคะ
Happy birthday
แล้วก็เอ่อแนทนะคะสองมาตรฐานมาก
แน ทค่ะ เฮ้ยเร็ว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 
โอเคค่ะก็ Happy birthday นัดก่อนนะ อ่า Happy birthday ขอให้
หน้าเขาชัดมากเลยเนี่ย
ขอให้ ขอให้ไม่สวยไปกว่านี้แล้ว
เฮ้ยอิจฉาปะเนี่ย
อิจฉาส่วนตัว อ้าว ขอให้สวยกว่านี้ แล้วก็ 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 แล้วก็
เป็น
ประสบความสำเร็จเนาะ ประสบความสำเร็จหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ประสบความสำเร็จไปพร้อม ๆ กันกับพวกเราเออแล้วก็
ขอให้ได้เป็นทั้งอัยการผอ
หลาย ๆอย่างค่ะ ที่ที่ใจอยากเป็นค่ะโอเคแล้วก็
เออใช่ ฝันนางเยอะมาก
ทำไมน้ำต้องครึ่งหน้า
หนักอะหนักหนักหนัก
เดี๋ยวคือหน้าเขาชัดไปปะวะ
มาตรฐาน โอเค แล้วก็ เอ่อ ขอให้ต่อไปนะคะ เป็นอีโมนะคะ
เนี่ยเอาใหม่ไหมอ่ะ
เอาเอาเอาใหม่ไหม
เฮ้ยยังไม่ได้พูด
เอาใหม่ปะ
อีโมนะ
เลย
อ่าแนทให้ครบก่อนค่ะแนท
ตีตี
ก็ เอ้ย
มาเดี๋ยวกู
ก็ก็ก็ขอให้ได้ทุกอย่างตามที่อยากได้แล้วกันเนาะประสบความสำเร็จทุกอย่างไปเลยเออเนี่ยหนักแล้วว่าแต่ก็เต็มใจมาเนี่ยเหนื่อยที่สุดเลยอ่ะ
แต่งหน้านานมากเลยเนี่ยกว่าจะมา เจ้เขาพูดอยู่เลย
ต่อไปต่อไป
<laughs> ต่อไปค่ะ ก็ Happy Birthday อีโมแตงโมอีแตงโม
อีโม อีแตงโม
จำได้ป่ะอีแตงโมโอเค
เสียใจอ่ะ
โอเคโอเค
อีโม อีแตงโม
อ่า ก็
เราจะอยู่ท่านี้ตลอดเวลานะ
ก็
มีความสุขมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
มีความสุขมากๆนะ
ใช่แล้ว
ขอบคุณที่ขับรถให้พวกเรานั่งมาเป็นเวลาห้าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
ขอบคุณแต่ว่าไม่ต้องด่ากูทุกวันก็ได้นะ
นะ
ด่ามันไปเลยค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวพูดถึงโสมบ้างดิ
โอเค อ่านะคะ
พูดถึงน้องแนทนี่เขาก็ฮอตของเขาตลอดกาลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากหน้าเล็กมั่งอะทำไงอะ
มึงหน้าเล็กอยู่แล้วไม่ต้อง
เฮ้ยแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอ
ว่า
เดี๋ยว
กูเข้าไปมึงก็เล็กแล้ว
อวยพรวันเกิดก่อนดีป่ะ
อืมโอเค
โอเค
เออ
เราก็ขอให้โมนะคะ นี่คือทำหน้าวีเชฟอยู่ ให้โมนะคะ มีความสุขกับปัจจุบันนะคะ
แล้วก็อดีตด้วย
เดี๋ยวไม่มีอะไรจริงจังเลยนี่
อดีตอย่า อดีตอย่าไปสนใจค่ะ แล้วก็ขอให้มีงานมีการทำที่ดี <laughs> อ่า แล้วก็อะไรอีกพี่ใหญ่เอาพูดไป
อ่าขอให้ ส่วนแนทก็ขอให้ สวยขึ้นทุกๆวัน แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วก็ได้เป็นในสิ่งที่ตัวเองฝันไว้
เฮ้ยกูพูดมั่ง
อืม
เอออ่ะ
ก็สองคนพร้อมกันเลยละกันเนาะก็ขอให้อยากทำอะไรก็ทำได้หมดละกันสิ่งดีก็ดีไปสิ่งที่ร้ายที่สุดในปีที่แล้วกลายเป็นสิ่งที่เอ้ยเอาใหม่ดิมันผิดบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดในปีที่แล้วกลายเป็นสิ่งที่ร้ายที่สุดในปีนี้
ที่ทำอะไร
มันก็จะแปลว่าโอ้ย แปลว่าอะไรอะไรก็ดีไปหมดละกันเนาะมีความสุขมากๆละกันนะคะ
ใช่
สรุปคือดี
ใช่
อืม
อะไรที่น้ำพูดมานะคะ ปาพูดแบบนั้นเลยค่ะ
จบค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย คิดถึงนะบดินทร์สามทุกคน คิดถึงแม่จิต คิดถึงบสปทุกคน
เออ
ถึงแม้จะอยู่ด้วยกัน
เป็นอัลบั้ม
ตลอด
ร้องเพลงก่อน
แล้วเนี่ยยังไม่ได้สักเพลงเลย
ค่ะ <laughs> โอเค happy ค่ะ มีเพื่อนแบบนี้ปาจรีนะคะกุมภาพันธ์นี้ <laughs> ต่อด้วย
Happy พีดพีด Happy birthday
ต่อด้วยแม่น้ำนะคะ มีนาคมค่ะ
ปิดเทอมก็ปิดไปมันเกิดไม่เกี่ยว
ค่ะ
เย้
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
อาจจะไม่ดีพอ เราอาจจะไม่เคยได้ อาจจะไม่มีอะไรที่แน่นอน ต่อให้รัก